ใครบอกว่าตายแล้วฉันยังไม่ตายจ้ะจะตายก่อนไปทำไมเมื่อชีวิตในโลกมนุษย์มีอะไรให้ทำอีกเยอะ ครบจบ ห้า ขั้นตอนกับ Program AQUA AURA WHITE ที่ berichclinic ใช่แล้วล่ะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ berichclinic สาขาซีคอนสแควร์เรามีนัดมาทำตัวช่วยฟื้นฟูผิวแห้งหน้าเป็นขุยรูขุมขนกว้างฟื้นฟูด้วย Program AQUA AURA WHITE ครับบรรยากาศภายในคลินิกเหมือนเรามาปรึกษาหมอที่เกาหลีเลย สะอาดตาเป็นสัดเป็นส่วนชอบมากครับทุกคน ที่นี่เขามีหลากหลายโปรแกรมให้เลือกแต่ด้วยความที่ตอนนี้เราทำงานเยอะมากเลยต้องจัดชุดใหญ่แบบ combo set ห้า ขั้นตอน ถูกใจการให้บริการที่นี่เป็นกันเองและตอบไวข้อมูลละเอียดมาก ดูเอาเถอะครับพนักงานตายิ้มพิมพ์ใจทะลุแมสมาเชียวมาถึงเวลาที่เราจะมาพักผ่อนผิวหน้ากันแล้วล่ะครับ เริ่มต้นด้วยขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการ cleaning พ่น steam ช่วงนี้นะครับจะทำให้เปิดรูขุมขนนะครับขั้นตอนที่ สอง ก็จะเป็นการนวด massage ผ่อนคลายทุกความเหนื่อยล้าขั้นตอนนี้คือสบายตัวสุดๆไปเลยล่ะครับขั้นตอนที่ สาม ก็จะเป็นการผลักวิตามินเข้มข้นเข้าสู่ผิวนะครับขั้นตอนที่ สี่ คือการมาร์กออร่าเพิ่มความกระจ่างใสหลับยาวกันไปเลยทีเดียว ขั้นตอนที่ ห้า บำรุงปิดรูขุมขนเผยผิว glow สุขภาพดีสำหรับตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจใน Program AQUA AURA WHITE นะครับช่วยฟื้นฟู ก็สามารถจัดเต็มด้วย ห้า ขั้นตอนด้วยวิตามินเดอร์มาโลจิกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา ราคาโปรโมชั่นพิเศษมาจากคลิปนี้นะ เพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากปกติราคา สี่พัน บาท รีบเลยนะทุกคนที่ berichclinic ฝากไว้ด้วยนะครับ